ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TurboCraft Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ที่ถือว่าเป็นตำนานและยังคงครองใจผู้ใช้รถชาวไทยมาอย่างยาวนาน และในปีนี้กลับมาพร้อมความสดใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น นี่คือ Toyota Corolla รุ่นล่าสุดประจำปี 2068 แค่แรกเห็นก็บอกได้เลยว่ารถคันนี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมเสริมบุคลิกให้ดูหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ตัวถังของรถออกแบบให้มีเส้นสายที่ลื่นไหล เพิ่มความลู่ลมและประหยัดพลังงานได้ดีขึ้น ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูโดดเด่นและลงตัวกับทุกสไตล์ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกที่ได้รับคือความหรูหราและความใส่ใจในรายละเอียด เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นวัสดุแบบสัมผัสนุ่ม เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในทุกสัมผัส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมต่างๆ ตอบสนองการใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางแบบลอยตัวเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งระบบ Android และ Apple รองรับการสั่งงานด้วยเสียงใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบใหม่ทำงานอย่างชาญฉลาด สามารถควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีมาให้ครบ รองรับการใช้งานของทุกที่นั่งอย่างทั่วถึง ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยมและยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมกับน้ำมันทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องขับรถในเมืองบ่อยๆ หรือผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาวในยุคที่น้ำมันแพงขึ้นทุกวัน ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่ ไม่ว่าจะถนนในเมืองที่มีหลุมบ่อหรือทางนอกเมืองที่ต้องการความมั่นคง การขับโคโรล่าให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย พวงมาลัยมีความแม่นยำตอบสนองดีเยี่ยมเมื่อเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นชุดเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะในการขับขี่บนถนนที่คับแคบ หรือในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนที่ต้องการความระมัดระวังสูง ระบบถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังแบบนิรภัยและระบบเบรกที่ทันสมัยช่วยให้มั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใด ผู้โดยสารทุกคนจะได้รับการปกป้องในระดับสูงสุด ความอเนกประสงค์ภายในรถก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางพอที่จะใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ อุปกรณ์กีฬาหรือของช้อปปิ้งจากห้างใหญ่ได้อย่างสบาย เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบอิสระทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บของเมื่อจำเป็น สำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับระบบเสียง Corolla รุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ให้เสียงคมชัดเหมาะสำหรับฟังเพลงโปรดระหว่างเดินทาง หรือแม้แต่เปิดเพลงเบาๆระหว่างรถติดในกรุงเทพมหานคร การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นแบบไร้สาย ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นไม่ต้องเสียเวลาหาสายเสียบ แถมยังมีช่องชาร์จไร้สายมาให้ในบางรุ่น ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นในทุกวัน หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ด้านหน้าคนขับเป็นแบบดิจิทัล สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเดินทางอัตราการใช้น้ำมันหรือระบบความปลอดภัย อีกฟีเจอร์ที่คนไทยต้องชอบแน่นอนคือระบบกล้องรอบคันที่ให้มุมมองแบบ 3 มิติ ช่วยให้การจอดรถในที่แคบหรือตลาดแน่น ๆ เป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องกังวลว่าจะเฉี่ยวชนกับรถคันข้างๆอีกต่อไป ระบบกุญแจดิจิทัลที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนในการปลดล็อกและสตาร์ทรถ เพิ่มความสะดวกอย่างมาก โดยเฉพาะเวลาถือของเยอะๆ หรือในวันที่ต้องรีบออกจากบ้าน หากพูดถึงการดูแลรักษาโตโยต้ามีเครือข่ายศูนย์บริการทั่วประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ไม่ว่าจะอยู่ในเชียงใหม่ภูเก็ตหรือกรุงเทพมหานครก็สามารถเข้ารับบริการได้อย่างง่ายดาย ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ไม่แพงและอะไหล่หาง่าย ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าหลายแบรนด์ สำหรับตลาดมือสองในไทย Toyota Corolla ก็ยังคงเป็นรถที่มีความนิยมสูง มีมูลค่าขายต่อดี ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่คิดถึงการใช้งานระยะยาว และวางแผนเปลี่ยนรถในอนาคต Toyota Corolla เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรถใช้งานที่มั่นคง ประหยัดดูดีและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์เหมาะกับคนวัยทำงานครอบครัวขนาดเล็กคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคันแรก หรือแม้แต่ผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และต้องการขับรถไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน สรุปแล้ว Toyota Corolla ปี 2068 คันนี้ไม่ใช่แค่รถที่ใช้พาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่มันคือรถที่ยกระดับชีวิตประจำวันของคุณให้สะดวกสบาย ปลอดภัยและเต็มไปด้วยสไตล์อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TurboCraft Garage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจในประเทศไทยอีกมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วพบกันบนท้องถนนสายเทอร์โบ สายแต่งสายเท่ต้องไม่พลาดสวัสดีครับ